การ bias ของตัว เอ็กซ์พี
ครับ
สามสิบสอง เข้า bias ด้วยแสง
เป็นเครื่องมือพิเศษของ Pass Lab เลย
ครับ
การรบกวนสัญญาณอะไรพวกนี้นะครับ
อ๋อโอเคครับ
จะนิ่งกว่า
ถึงมันจะมีแบบน้อยเข้ามาปะปนบ้าง แต่พอมันถูกแยก
ครับ
คือนอกจากแยกซ้ายขวาแล้วใช่ไหมฮะ ก็ bias ด้วยแสงมันก็ยิ่งน้อยก็คือเรียกว่าต่ำมากๆเลยไปอีกใช่ไหมฮะ
เสถียร ใช่ต่ำต่ำมากครับผม
Pass Labs นะครับผมเชื่อว่าเป็นแบรนด์เครื่องเสียงระดับ High End ที่ทุกๆท่านนะครับที่อยู่ในแวดวงเครื่องเสียงต่างรู้จักกันดี เพราะว่า Pass Lab มีประวัติความเป็นมายาวนานมากนะแล้วก็สร้างชื่อเสียงมาทุกยุคทุกสมัยนะครับตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงปัจจุบันนะครับปัจจุบันนี้นะครับ Pass Lab นะครับยังคงดำเนินทิศทางการออกแบบนะครับโดยใช้วงจรอย่างอัจฉริยะนะครับการผลิตที่ประณีตนะครับและนับวันนะครับมีแต่จะพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นเรื่อยๆนะโดยเฉพาะเรื่องของคุณภาพเสียงนะครับสวัสดีครับผมปริศนากัญจานะครับจาก Audiophile Videophile Thailand วันนี้ผมอยู่ที่ KS Home Entertainment Plus นะครับสาขา ซี ดี ซี เพื่อที่จะพาคุณผู้ชมมาแนะนำให้รู้จักกับ Preamp นะครับรุ่นใหม่ล่าสุดที่เป็นตัวท็อปนั่นก็คือ เอ็กซ์ พี สามสิบสอง แล้วก็ Power Amp นะครับที่เข้าคู่กันก็คือ เอ็กซ์ หกร้อยจุดแปด นะครับซึ่งทั้งคู่นี้ต่างมีข้อดีที่เรียกว่าต้องนำมาพูดถึงแล้วก็ต้องนำมาบอกเล่ากับคุณผู้ชมนะครับและในวันนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยกับทางคุณชูชัยพัฒนาบดีนะครับเป็นผู้จัดการโชว์รูมของ KS Home Entertainment Plus สาขา ซี ดี ซี นะครับจะพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องราวของ เอ็กซ์ พี สามสิบสอง แล้วก็ เอ็กซ์ หกร้อยจุดแปด กันครับเดี๋ยวไปพบกับคุณชูชัยกันครับสวัสดีครับคุณชูชัยครับ
สวัสดีครับคุณกฤษณะกัญจาครับผมครับ
อ่าเรามาเจอกันอีกแล้วนะ
ครับผมครับยินดีต้อนรับครับผม
นะครับผมที่ วันนี้เรามาคุยเรื่องราวของ Pass Lab นะ
Pass Lab ครับ
ก็เราไม่ได้คุยเรื่องของ Pass Lab มานานละนะวันนี้เรามีผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจนะครับ
ใช่ฮะ เป็น pre ตัวใหม่ของ
เป็นปีตัวใหม่ครับผม
Pass Lab นะเอ็กซ์ พี สามสิบสอง
เอ็กซ์พี สามสิบสองแล้วก็เดี๋ยวจะพ่วงด้วย
ครับผมครับ
Power Amp High End Monoblock ของ Pass Lab ตัว เอ็กซ์ หกร้อยจุดแปด
หกร้อยจุดแปด ครับ
คุณชูชัยครับโดยความเห็นส่วนตัวผมเนี่ยผมว่าใน system ผมเนี่ยสิ่งที่ผมรู้สึกชัดเจนที่สุดในการเปลี่ยนอุปกรณ์ก็คือ Preamp ผมใช้ Power Amp ตัวเดิมเครื่องเล่น ซี ดี เดิมแต่พอเปลี่ยน Preamp จากตัวหนึ่งเป็นอีกแบบหนึ่งอ่ะ
ครับ
เอ้ยปรากฏว่าเออมันเห็นชัด
Pass Lab เอ็กซ์พี
ครับ
สามสิบสอง ตัวนี้รุ่นใหม่ออกมาเนี่ยเป็นสามชัสซีเลย
อืม
modular ที่แยก power supply ต่างหากภาค pre ซ้ายขวามี
อืม
gain level
ครับ
control อีกแต่ละตัว อันนี้จะทำให้ได้ความชัดเจนของเสียงที่ซอสสัญญาณซอสเข้ามาครับมากขึ้น
มากขึ้น นะเหตุผลหลักๆเนี่ยของ ดีไซเนอร์หรือว่าของ Pass Lab เนี่ยที่ทำตัว XP สามสิบสอง เนี่ยมันเป็นสามเชสซีนั่นเพราะอะไรครับ คือตัวข้างบนนี่จะเป็นตัว control กับภาคจ่ายไฟ
power ใช่เป็น power supply ภาคจ่ายไฟ
สบายแล้วก็ สองตัวล่างเนี่ยก็คือจะแยกซ้ายขวาก็คือภาคขยายเนี่ย
ภาคขยายแยกศีรษะ
แยกอิสระเลยเพราะฉะนั้นก็คือมันจะไม่มีการกวนกัน
ครับ ครับไม่มีการกวนครับไม่มีการสั่นสะเทือนในส่วนนี้ด้วยของภาคไฟนะครับผม
ใช่ไหมครับ ครับผมครับ นั่นก็เท่ากับว่าวิทุกอย่างมันก็จะแบบ clean ใช่ไหมคือถ้าเรามองในแง่ของว่าเรื่องของการไม่กวนกันของ
ครับ
สัญญาณต่างๆหรือว่าการที่จะมี
ครับ
noise เข้ามาในระบบบ้างเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยซ้ายกับขวานี่คือมันจะแบบอิสระมากเลย
ครับ ครับเสียงที่ได้มามันจะแม่นยำ
ใช่ไหมครับ อืม
ของเสียงดนตรี
ครับผม
ครับในส่วนนี้ครับผม
ฮะ เมื่อกี้ผมนั่งตำแหน่งคุณชูชัยใช่ไหมครับ
ครับผม
แล้วก็ปรากฏว่า เสียงอ่ะมันจะมีเสียงกีตาร์ ออกฝั่งขวา
ครับ
อันหนึ่งแต่ขณะเดียวกันนะมันมี lead กีตาร์ออกฝั่งนี้ซึ่งได้ยินชัดเจนเนี่ย
ครับ
อันนี้เป็นผลพวงจากการที่ preamp แยกอิสระด้วยใช่ไหมครับ
preamp แยกอิสระครับเหมือนบ้านเราก็เรียก mono pre
อ่า mono อ๋อโอเค
ครับผมแยกอิสระครับผมในส่วนนี้
mono pre นะครับครับ
ครับทาง เอ็กซ์ พี สามสิบสองก็ให้สัญญาณ
ครับ
output เนี่ยเป็นสองช่อง
อืมอืม
ในกรณีที่ลูกค้าใช้เป็น
ครับ
bi-amp ขับอิสระทำเผื่อมาไว้เลยในส่วนนี้นะครับผม
อ๋อครับครับ ครับผม แล้วก็วงจรนี่เป็น balance หมดเลยใช่ไหม
balance ทั้ง อาร์ ซี เอ ทั้ง balance ทั้งหมดเลย
อ่ามีก็มีไอ
มีสัญญาณ Input เข้าอยู่ห้า
ครับ
ช่องนะครับ แล้วก็
อืมครับ
Pass through หนึ่งช่อง แล้วก็เทปหนึ่งช่อง
อ่า อ่า pass through เนี่ยเราใช้ในกรณีไหนอะครับ
ครับ กรณีที่ว่าเราอาจจะ pre ตัวนี้ต้องใช้ด้วยแล้วดูหนังด้วย
ครับ
สัญญาณ processor จากด้านนอกมาผ่านตัวนี้ ส่งมา pass through เลย
อืมอืม
ครับคู่หน้าเท่ากับใช้กับ pre ตัวนี้
เอาปีตัวนี้
นะผ่านได้เฉยครับผม
อ๋อโอเคแล้วก็เราไปส่งต่อไปที่ processor
ส่งต่อที่ processor ครับ
ใช่ไหมฮะสำหรับตัวขยายที่มันเป็นเล่น
ครับ
home theater ไป
อ่าครับผม
นะครับผมก่อนหน้านี้ปีของ Pass Lab เนี่ย มันเคยมีออกมารุ่นที่มันแยกซ้ายขวาอิสระไหมครับ หรือว่าจะเป็นอยู่ใน body เดียว
อยู่ใน body เดียวกันส่วนมากครับ
แล้วก็ แล้วก็แยกตัว supply ต่างหาก
ครับ
ใช่ไหมครับยังไม่มี
จะแยกต่างหากยังไม่แยก
ยังไม่เห็นที่แยกเป็นแบบ channel ซ้าย channel ขวาอย่างอิสระตรงนี้ในการใช้งานอะร่วมกับตัว
ใช่
X หกร้อยจุดแปด ก็คือเราก็ต่อเป็น balance ได้เลยเพราะว่า X หกร้อยจุดแปด ก็มี balance input ใช่ไหมครับนะครับ
ครับ มีทั้ง balance ทั้ง อาร์ ซี เอให้เหมือนกัน
ทาง อาร์ ซีเอเราต้องสลับอะไรไหมเหมือนว่าต้องสวิตช์เลือกหรือว่าเสียบอัตโนมัติ
เสียบอัตโนมัติจะมีเลยครับจะมีด้านหน้าเขาจะมีสัญญาณบอกเลยว่า
อ๋อเสียบ ได้ครับผม ครับ
สัญญาณ balance เนี่ยนะครับ
อืมการดีไซน์ของ Pass Lab เนี่ยเท่าที่ผม ดูมาตั้งแต่สมัยตั้งแต่สมัยเนลสันพลาสนะครับ
ครับ
ที่ที่เป็น ผู้ก่อตั้งแล้วก็ออกแบบมาจนถึงยุคปัจจุบันเนี่ย สิ่งหนึ่งที่จะเห็นว่า Pass Lab เขาเรียกอะไรรักษาไว้ต่อหนึ่งคือเรื่องความเสถียร ของสัญญาณ
นี่สำคัญมาก
ครับ
กับภาค pre และภาค power amp
อืม
ความเสถียรของสัญญาณ ระหว่าง amp Class A
ครับ
กับ Class เอ บี
อืม
ซึ่งฟังจริงๆแล้วเนี่ย Class A ก็จะเนียนกว่า
อืม อืม
มีความสงัดกว่า
ครับ
นะครับแล้วก็จะเป็น Class เอ บี
ครับ
เสียงค่อนข้างจะหยาบกว่า ความชัดเจนของ pre
ครับ
บางทีบางทีเราไม่สังเกตก็อาจจะฟังไม่ไม่ออก
ผมฮะ
แต่จริง ๆ แล้วเนี่ยสัญญาณเนี่ยมันมีส่วนสำคัญที่ Pass Lab เขาทำมาเขาห่วงทางนี้มากครับผม
ครับ อืม ครับผมฮะ ที่โด่งดังตลอดมานอกจาก pre ก็คือตัว power ใช่ไหมฮะ
ครับ
ตัวอย่าง X หกร้อยจุดแปด เนี่ย ตอนนี้ถือว่าเป็น Class เอ บี คำว่า เอ บี ของ Pass เนี่ย ของ Pass Lab เนี่ย มันมันก็เป็น เอ บี ที่ที่เนียนนะ โอเคมันอาจจะไม่เท่า
เนียนเนียนครับ
Class A ที่ที่ที่แบบเนียนสุดๆ แต่มันก็มีความเนียนความต่อเนื่อง
ครับ
แล้วก็ที่สำคัญคือกำลังขับ
ใช่
ใช่ไหมฮะที่
คือกำลังช่วงแรกเนี่ยเทป
ครับ
เอ บี เนี่ยกำลังช่วงแรกเนี่ย
อืม
ของ Pass
อืม
มันเหมือนกับแอม Class A อยู่แล้ว
อืมครับผมอืม
ครับผมแต่พอเราใช้กำลังอัดมากๆเพิ่มไปแรงเพิ่ม
ครับ อืม
volume reverb มากๆมันก็จะเปลี่ยนครับเป็นเป็น
อืม ครับผม
เอ บี นะแต่ว่าเสียงแยกอีกอย่างหนึ่งครับ
แล้วก็ที่สำคัญคือด้านด้านด้านสูงเนี่ย เราไม่ต้องพูดถึงแล้วคือเป็นเลิศ
อ่า
ทีนี้ด้านความถี่กลางต่ำเนี่ยคือมันได้เนื้อเสียงแล้วที่สำคัญคือน้ำหนักเนาะน้ำหนักของของพระ
ครับ มีเนื้อมีเนื้อ
ใช่ใช่
ด้านล่างเนี่ยส่วนนี้ครับกลางแหลมช่วงบนโอเคของ Pass มันมันมีครับ
เออเออเรา คือ dynamic ดีมากแต่ว่าในขณะเดียวกันอ่ะมันเป็นเสียงที่แบบแน่นอะเนาะแน่นแล้วแบบลงลึกตึกตึกตึกอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ย
อ่า ครับ ครับ
เวลาขับลำโพงต่างๆ หรือแม้แต่เอ่อเปิดเบาๆอ่ะอย่างเมื่อกี้เราฟัง
อ่า
S t e r o n เนี่ยตัวรุ่น flagship เปิดเบาๆรายละเอียดมันก็ออกมาครบ ถึงแม้แอมไม่ได้ทำงานเต็ม full ของกำลังขับก็จริง
ได้เต็ม full ใช่
แต่ก็สามารถที่จะถ่ายทอดรายละเอียดออกมา อันนี้คือเสน่ห์อย่างหนึ่งที่
ครับ
นั่งฟัง Pass Lab เมื่อไหร่เรารู้สึกว่าเออรู้สึกดีอะกับ
ครับ
กับการที่ได้ฟังเสียงที่มันที่มันไพเราะนะครับ
คือเรามี system ที่เป็นลำโพงที่เป็น
อือฮึ
high-end อยู่แล้ว
ครับ
แอมที่เป็น high-end pre high-end พวกนี้
อือฮึ ครับ
เปิดเบาก็ออกมาครบ
อ่าฮะ
เปิดดังยิ่งออกมาในที่เรา limit ที่เราต้องการฟัง
ใช่
เนี่ยคือเราได้ตามนั้นเลยจริงๆ
ครับ Power Amp ของ Pass Lab เนี่ย
ครับ
มันมีเขาเรียกอะไร topology เนาะ
ครับ
ที่ชื่อว่าอะไรนะฮะ
Super
Super Symmetry
Symmetry เป็นเป็นลิขสิทธิ์ของ
อ่า ครับ
ของ Nelson Pass เขาเลยครับผมในส่วนนี้เป็นเหมือนกับภาค
ครับผมฮะ ที่
balance ที่เข้ามา
ที่ออกแบบ
ออกแบบครับผมส่วนนี้
นะฮะ ส่วนหนึ่งเนี่ยที่รู้สึกคือเรื่องของความเสถียรในเรื่องของการ
ครับ
การทำงานของวงจรใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาสิ่งที่เราได้ยินในเรื่องของเสียงของ
ใช่ครับ
Pass ก็คือความนิ่ง
นิ่ง
ความเสถียร
ครับ
ถึงแม้ว่าภายในภายในการทำงานนะมันอาจจะมีความซับซ้อนวุ่นวุ่นวายข้างในก็ตามนะแต่ว่าเสียงที่เราได้ยินมันมีมันมีความนิ่งเออนี่
ใช่ จะเนียนเนียนเนียนนิ่งขึ้นมาครับผมในส่วนนี้ครับ
นิ่งอันนี้เป็นเป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งที่ต่อเนื่องคือสร้างชื่อให้ให้
ครับ
Pass Lab มาตลอด หกร้อย วัตต์ทำไมแบบตัวใหญ่มาก
capacitor ของเขาเนี่ยซึ่งแตกต่างกับแอมทั่วๆไปของเขาตัวนิดเดียว
อืมอืม
แต่ของ Pass Lab ตัวใหญ่มากอันนี้ซึ่งเก็บประจุในกรณีที่เราอยากจะอัดเสียงที่มันดังๆขึ้นไปเนี่ย
ครับครับ
ของเขาต่อเนื่องไม่มีขาดตอนเลย
ต่อเนื่อง ใช่ใช่
เพราะประจุไฟฟ้าตัวนี้ครับ
แล้ว ปกติเนี่ยถ้าใช้ capacitor ตัวใหญ่ๆเนี่ย
ครับ
มันจะมีเขาเรียกอะไรการจ่ายไม่ทันบ้างแต่ของ Pass ไม่เป็นเนาะของ
ครับครับ ไม่เป็นไม่เป็น
Pass แบบต่างอย่างต่อเนื่องต่อเนื่องเราจะให้คำจำกัดความเสียงของ Pass ยังไงว่าคือแน่นแต่ฉับไวขณะเดียวกันก็เสียงร้องเสียงกลางก็ก็เนียนออกมา
ครับ
ณปัจจุบันเนี้ยตัว เอ็กซ์ พี สามสิบสอง กับ เอ็กซ์ หกร้อยจุดแปดมันมีพัฒนาการเรื่องเสียงไปทางไหนบ้าง
ครับ พัฒนาไปจาก หกร้อยจุดห้ ห้านะครับพัฒนาเป็น
ครับ
หกร้อยจุดแปด
ครับ
คือภาคไฟทำให้เสียง ต่อเนื่องดีแล้วก็เนียน
ครับ อืม
เนียนขึ้นมากครับรายละเอียดทุกอย่างที่ลำโพงที่ลูกค้าเล่นอยู่เนี่ยจะออกมาครบหมด
ฮะ ครับ ความน่าทึ่งของการออกแบบวงจรของ preamp ของ Pass เนี่ย การ bias ของตัว Pre เอ็กซ์พีสามสิบสอง
ครับ
เนี่ยเขา
อ่า
bias ด้วยแสงใช่ไหมฮะ
ด้วยแสงครับ
อ่าฮะ
เป็นเครื่องมือพิเศษ
ครับผม
นะครับของ Pass Lab เลย
ครับ ปกติเราก็จะ bias ด้วยอุปกรณ์อื่น แต่คราวนี้การ bias ด้วยแสงเนี่ย
ใช่ครับ
ข้อดีคือมัน มันเขาเรียกอะไร
การรบกวน
การรบกวนมันจะอ๋อโอเคครับ
อของสัญญาณในพวกนี้นะครับผม
เพราะฉะนั้นเนี่ย
และจะนิ่งกว่า
ถึงมันจะมีแบบน้อยเข้ามาปะปนบ้าง แต่พอมันถูกแยก
ครับ
คือนอกจากแยกซ้ายขวาแล้วใช่ไหมฮะก็
ครับ
bias ด้วยแสงมันก็ยิ่ง น้อยก็คือเรียกว่าต่ำมากๆ
เสถียร ใช่ตัด
เสียงที่ออกมาเนี่ยมันก็มีความ clean เนาะ เราเรียกมีความ
ใช่ครับ
clean สะอาดเพิ่มมากขึ้น อันนี้ก็คือเป็นจุดเด่นอีกจุดหนึ่งของตัว Pre เอ็กซ์ พีสามสิบสอง
เอ็ก พีสามสิบสอง ครับผมครับ
ครับผมฮะ ในนั้นอ่ะมันจะต้องมีการออกแบบใช้คำว่าแยบคายอ่ะนะ
ครับ
คือเป็นการออกแบบที่แบบอัจฉริยะออกแบบอะนะ มันสามารถที่จะแบบรักษาสัญญาณที่เข้ามานะครับไม่ว่าจะ
ฮะ ครับ
input เข้ามายังไงนะ มันก็จะมีภาครับนะครับ จากนั้นภาครับอ่ะก็สร้างสมดุลของ input ที่เข้ามา
ครับ ฮะของเสียง
แล้วก็
ครับผม
ส่งต่อออกไปย่างย่านที่เป็นแบบตัว output ออกไปอะไรเงี้ย
เอาพุท ครับผม
นะครับ คือ preamp ระดับ High End อาจจะมีหลากหลายแบรนด์นะครับ แต่ว่าตัวเนี้ยเป็นหนึ่งใน
ครับ
top ไฟว์ของวงการเลยทีเดียว
ครับ
รุ่นนี้ออกมานานหรือยังครับ
ล่าสุดเลยครับ
อ๋อ ล่าสุดเลยใหม่สุดเลยใช่ไหมครับ
อ่าเพิ่งจะเข้ามาถึงบริษัทก็ประมาณเดือนกว่าๆมั้ง
ตอนเนี้ยเราเซตไว้กับตัว X หกร้อยจุดแปด X หกร้อยจุดแปด
หกร้อยจุดแปด
นี่ก็เพิ่งเข้ามาป่ะหรือว่า
เพิ่งจะ อันนี้เข้ามาก่อนแล้ว
เข้ามาก่อนแต่ก็ยังถือว่าเป็น
ครับเราจะเป็นครับผมครับยังผลิตคือมาเรื่อยๆเราสั่งครับผมครับผม
ใหม่ล่าสุดอะไปใหม่ล่าสุดนะตอนนี้ใช่ไหมครับผม
ฮะครับ เป็นสินค้าขายดีของ เค เอส นะครับอีกแบรนด์หนึ่งนะครับผม
อืมครับผม ฮะ
Pass Lab เนี่ย
ตอนนี้ที่ KS Home Entertainment Plus สาขา
ครับ
ซี ดี ซี นะครับ เซตอะไรไว้ครับ
ก็มี หกร้อยจุดแปด แล้วก็ สองหกศูนย์จุดแปด
อืม
เรา ทำเป็น ไบแอมเพื่อ
แล้วก็เล่นกับ S Telon ตัว Flagship ใช่ไหมครับ
เอส ลอน ครับครับ
สองหกศูนย์จุดแปด
อันนี้ขับกลางแหลม
ขับกลางแหลม
อ่าแล้วก็หกร้อยจุดแปดขับเบสครับ
แล้วก็ตัว หกร้อยจัด ขับเบสใช่ไหมครับ ก็นั้นออกมาเต็มที่
ครับคือลองเล่นดูสลับกันดูนะรับรองว่าโอเค
ครับ
ว่าเสียงแบบไหนจะได้สุดๆของลำโพงที่
อืม
ที่ทำมานะ
สุดท้ายนี้คุณชูชัยมีอะไรจะฝากคุณผู้ชมครับผมฮะ
เรียนเชิญนะครับ นักเล่นทุกท่านนะครับที่เล่น high-end นะครับมาทดลองฟังได้ที่ ซี ดี ซี นะครับผมเตรียมไว้รองรับให้กับท่าน ทุกวันนะครับผม
เอ็กซ์ พี สามสิบสอง นะครับ กับ X หกร้อยจุดแปด นะ ถือว่าตอนนี้เป็นตัวท็อปเลยของ Pass Lab นะฮะ มีโอกาสแล้วนะครับ อยากให้มาได้ทดลองฟังที่นี่ ยิ่งฟังกับ S Telon ตัว Flagship นี่ ผมบอกเลยว่าคือ ถึงสวรรค์ก่อนตาย <laughs> ได้ยินเสียงแบบนี้แล้วนะครับ ไม่มีอะไรพูดมากกว่านี้ครับ อยากให้มาฟังด้วยตัวเองจริงๆครับผม สวัสดีครับคุณชูชัยครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ